สวัสดีค่ะ พบกับไหมแพรและทีมงาน Kumuang Properties วันนี้นะคะไหมแพรจะพามาชมบ้านสร้างใหม่สไตล์มินิมอลมูจิน่ารักน่ารัก หลังนี้นะคะอยู่ที่ตำบลท่าวังตาลอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ ชั้นเดียว สไตล์มินิมอลมูจิ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องนั่งเล่น แล้วก็ 1 ห้องครัว จอดรถรองรับได้ถึง 2 คัน เนื้อที่ 59.6 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 160 ตารางเมตร ราคา 2,590,000 บาท ใกล้กับถนนวงแหวนรอบ 3 ค่ะ แยกกองทราย ห่างจากสนามบินเพียง 25 นาที 11 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ก่อนจะพาคุณผู้ชมเข้าไปชมด้านในนั้นนะคะ ไหมแพรฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและอัปเดตบ้านใหม่ๆในเชียงใหม่ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมนั่นเองค่ะ หลังนี้นะคะกำแพงนะคะเราจะทำเป็นกำแพงช่องลมเพื่อให้อากาศถ่ายเททำให้ตัวบ้านนั้นนะคะ ไม่ดูแออัดและก็ดูโล่งโปร่งสบายค่ะทาเป็นสีขาวนะคะรั้วก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ทั้งหลังเลยนะคะ เพราะเรายังคงเป็นความสไตล์มินิมอลน่ารักน่ารักนั่นเองค่ะ ถัดมาเดินเข้ามานะคะ ตรงนี้จะเป็นโรงจอดรถนะคะ จะเห็นได้ว่ากว้างมากๆเลย ขนาดตัวที่ไหมแพรยืนอยู่นะคะ ตรงนี้จะจอดรถได้ถึง 2 คันค่ะ แล้วเขายังมีความเก๋ค่ะ เขาออกแบบกำแพงตรงนี้เป็นช่องลมเหมือนกันค่ะ ทำให้บ้านนะคะ โล่งโปร่งมีอากาศถ่ายเทสะดวกสบายมากๆค่ะ และตรงด้านหลังตรงนี้นะคะ ที่ด้านหลังของไหมแพรจะเห็นได้ว่าเราตัดด้วยสีนะคะ เป็นสีน้ำตาล สีอิฐนะคะ เพื่อให้บ้านนะคะ จะมีตัดกับสีไม้หรือสีอิฐทำให้บ้านคงเป็นความมินิมอลมูจิค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นทางเข้าประตูหลักของบ้านนะคะ เราจะทำเป็นบันได 3 ชั้นแบบนี้นะคะ จะทำเป็นลายไม้นะคะ และตรงมุมก่อนเข้าบ้านเรานะคะ ตรงนี้นะคะจะทำเป็นกระจกนะคะ เป็นทรงกลมสไตล์มูจินั่นเอง ตัดเป็นสีน้ำตาล เวลาอยู่บ้านใครไม่อยากออกบ้านไปไหนยิ่งช่วงโควิดนะคะ มีมุมถ่ายรูปเก๋ๆให้ด้วยค่ะ เหมือนเราอยู่ญี่ปุ่นเลย ตรงนี้ก็ยังเป็นกำแพงช่องลมค่ะ เพื่อให้บ้านมีอากาศถ่ายเทไม่ร้อนค่ะ พอเข้ามาในตัวบ้านนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นนั่นเองค่ะ ก็จะมีโซฟาแบบนี้น่ารักน่ารักนะคะ ของมุมบ้างตรงห้องนั่งเล่น แล้วก็ตรงนี้นะคะเราจะออกแบบมาเพื่อรองรับห้องนั่งเล่นนะคะ ตรงนี้เราทำปลั๊กแล้วก็อุปกรณ์ไว้ให้เรียบร้อย ลูกค้านะคะ สามารถทำเป็นที่ดูทีวีหรือว่า built-in เป็นชั้นของโซนห้องนั่งเล่นได้เลยค่ะ ถัดมาตรงนี้นะคะของตัวบ้าน ตรงนี้จะเป็นโต๊ะทานอาหารค่ะ เราทำด้วยไม้นะคะ เพราะยังคงเป็นความมูจิตัดกับสีของบ้านทำให้บ้านดูน่ารักและอบอุ่นมากๆ พอเราเข้ามาทรงตรงนี้แล้วนะคะ เพดานยกสูงมากทำให้บ้านดูโล่งและโปร่งนะคะ เข้ามาก็บ้านจะดูสบายมากๆเลยค่ะ ถัดมานะคะไหมแพรจะพาคุณผู้ชมเข้ามาชมตรงนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นโซนห้องครัวค่ะ ซึ่งเขาทำเป็นกระจกบานเลื่อนให้แบบนี้ ทำให้เราเวลาทำอาหารนะคะ ก็จะไม่มีกลิ่นออกไปข้างนอกเพื่อไปรบกวนได้เลยค่ะ แล้วก็เข้ามานะคะ ตรงนี้เราทำเป็นเคาน์เตอร์แบบนี้เราจัดให้ฟรีนะคะ มีชั้นเก็บของ ตรงนี้เราทำเป็นลายไม้นะคะ มีซิงค์ล้างจานให้ และที่สำคัญค่ะ ตรงนี้เป็นกระจกโล่งเราสามารถมองเห็นหน้าบ้านเราได้ในเวลาที่เราทำอาหารแล้วมีเพื่อนมาหาหรือใครมาหรือ ลูกหรือแฟนเรากลับมาเราก็จะมองเห็นได้เลยค่ะ โซนนี้นะคะพอเปิดประตูมาค่ะ ตรงนี้นะคะของเราเราเตรียมไว้ให้เรียบร้อยเป็นโซนซักล้างนะคะ แบบนี้ค่ะสามารถลูกค้า นำเครื่องซักผ้าหรือว่าอื่นๆเอามาไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ เราทำไว้ให้รองรับกว้างมากๆค่ะ หลังนี้ค่ะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวไหมแพรนะคะจะพาไปชมห้องน้ำห้องแรกก่อนค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำกลางของบ้านนะคะ เปิดประตูเข้ามาประตูนะคะจะทำด้วยเป็นไม้นะคะ เรายังคงความโมจิ ก็จะมีกระจกล้างมือ แล้วที่สำคัญค่ะ เราทำเป็น rain shower ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ สุขภัณฑ์นะคะ เราใช้ของ American Standard ค่ะ ถัดมาค่ะ เดี๋ยวพาไปชมห้องแรกกันนะคะ ห้องนี้ค่ะ เปิดออกมาก็จะเป็นห้องสี่เหลี่ยมนะคะ มีกระจกตรงนี้นะคะ เราสามารถเป็นกระจกสไลด์เพื่อให้อากาศถ่ายเทห้องได้สะดวก แล้วก็ทำให้ห้องไม่อึดอัดค่ะ ลูกค้าสามารถแบบว่าติดเป็นผ้าม่านเก๋ๆแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มองเห็นโซนข้างนอกได้ด้วย อาจจะทำเป็นเตียง สามารถรองรับเตียงได้ถึง 6 ฟุตเลยค่ะ แล้วก็ทำปลั๊กรองรับไว้เป็นดูทีวี มีปลั๊กไฟต่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ห้องนี้เป็นห้องที่ 2 ค่ะ จะเป็นห้องสี่เหลี่ยม เป็นมุมกว้างแบบนี้นะคะ จะมีกระจกหน้าต่างเพื่อให้อากาศถ่ายเทเช่นกันนะคะ แล้วก็จะมีหน้าต่างเล็กให้ด้วยแบบนี้นะคะ สามารถเปิดได้เผื่อบางทีเราอาจจะไม่เปิดอันใหญ่แต่อยากไม่อยู่ในห้องแต่อยากให้มีอากาศถ่ายเทเราก็จะมีบานเล็กรองรับให้ค่ะ และเดี๋ยวไหมแพรจะพาไปชมห้อง master กันค่ะ ห้องนี้ค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้อง master นะคะ ลายประตูอยากจะให้เห็นมากๆเลยว่า สีของประตูนี้เป็นสีที่เก๋มากนะคะ จะออกเป็นเราทำเป็นลายไม้แล้วก็ยังคงความเป็นสีไม้เลย เข้ามาปุ๊บห้องนี้จะเป็นห้องใหญ่นะคะ จะมีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำนะคะ เราติด rain shower ให้เรียบร้อย ตัดด้วยสีไม้ของประตูและกำแพงเราทำเป็นสีขาวค่ะ เพื่อให้เข้ามาแล้วดูสะอาดดูสบาย รู้สึกเข้ามาในห้องน้ำก็ไม่อึดอัดโล่งสบายมากๆค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาบ้านสไตล์มินิมอลมูจิมูจิน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ เหมาะมากๆ เป็นบ้านสร้างใหม่สไตล์มินิมอลมูจิ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ เนื้อที่ 59.6 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 160 ตารางเมตรค่ะ มี 1 ห้องนั่งเล่น 1 ห้องครัวนะคะ รองรับจอดรถได้ถึง 2 คันค่ะ หลังนี้ราคาที่ 2,590,000 บาท ในส่วนโปรโมชั่นของหลังนี้นะคะ ฟรีโอนค่ะ ฟรีปั๊มน้ำ แทงน้ำ และเรากำจัดปลวกให้ทั้งหลังค่ะ ฟรีมิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟ และรับประกันโครงสร้างถึง 2 ปีเลย วันนี้ไหมแพรและทีมงาน Kumuang Properties ขอลาไปก่อน แล้วรอบหน้าเราจะพาไปชมกันที่ไหน ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ